สวัสดีครับวันนี้นะครับช่องนำไรนะครับเราจะมารีวิวนะครับรุ่นห่วงเชื่อมมหาเศรษฐี100ปีนะครับก็โหเพิ่งจะได้สะสมนะฮะเพิ่งจะมีแล้วก็นำมารีวิวให้ดูนะฮะโหสุดๆจริงๆนะฮะรุ่นนี้นะครับใครที่แบบว่ามีแล้วนะครับ โอ้โหเก็บกันยาวๆนะครับ มาเดี๋ยวมาดูเหรียญแรกของผมนะฮะโอ้โหเฮ้ยลงยาหลังนะครับลงยาหลัง รายการที่83นะ อันนี้น่าจะเป็น masterpiece เลยนะฮะถ้าลงยาหลังแบบนี้นะครับนี่ห่วงเชื่อมนะแบบทำยากอยู่แล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวผมแกะมาเลยดีกว่า นี่โอ้โหนี่เขาโรย เขาเรียกโรยกากเพชร นี่โรยกากเพชรนะครับ โอ้โหไม่ธรรมดาแล้วก็ โอ้เดี๋ยวดูหน้าของพ่อก่อนนะ รุ่นนี้ต้อง โอ้โหสวยมากๆรุ่นนี้พิมพ์นี้นะครับก็จะเหมือนกับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะนี่ดูห่วงเชื่อมนะ โอ้หลายขั้นตอนนะครับ แบบนี้จะทำเหมือนแบบโบราณนะครับ ห่วงเชื่อมสวยมากนะครับ ยันนะฮะเหมือนหลวงปู่ทิมเลยนะครับยันนี้เหมือนเลยนะครับเหมือนเลยเหมือนเขาเรียกอะไรห่วงเชื่อม หลวงปู่ทิมนะฮะปี18เหมือนเลยนะครับ โอ้โหยันนี้ก็สุดๆแล้วเลขก็101นะครับ เลขหลวงพ่อเลยนะครับ101ปีนะปี65นี้นะฮะ101ปี สวยมาก สวยมากๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูเหรียญต่อไปดีกว่า1เหรียญแล้วโอ้โหเนี่ยผมบอกเลยว่าการทำเหรียญห่วงเชื่อมเนี่ยไม่ได้ง่ายนะฮะ ไม่ได้ง่ายแล้วก็เหรียญเขาเนี่ย ดูนะฮะ น่าสะสมมากๆเลยนะครับหนาใหญ่ ผมเป็นคนที่ชอบหน้าตาหลวงพ่อที่แบบคมชัดนะฮะ หน้าตาคมชัด มาดูอีกสีนึงนะฮะ สีนี้น่าจะเป็น นี่เลย เนื้อทองทิพย์ลมซาติน ทองทิพย์ลมซาติน โอ้โหกว่าจะได้ซาตินก็ยากอยู่แล้วนะฮะ ลงยาแดงนะครับลงยาจีวรแล้วก็โบตรงนี้สีดำ นะครับ โอ้โหเนี่ยดูดิ สวยมากๆเลยนะครับยังกับเหรียญมีชีวิตเลยนะฮะ เหมือนเหรียญมีชีวิตเลยนะครับ โอ้โห เลข99นะครับ เลขมงคลอีกหนึ่งเหรียญเลยนะฮะ เลขมงคลมากๆโอ้โห น่าสะสมไหมนะครับลองคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมว่าผมสะสมนะ สะสมนะครับอันนี้ส่วนตัวผมนะ แต่ผมว่าทุกคนที่เห็น นะครับผมว่า ก็คิดเหมือนผมนะว่าเฮ้ย รุ่นแบบนี้เราเก็บเพราะว่าหนึ่ง ศิลปะ นะครับศิลปะสวยๆหน้าคมๆนะฮะ นี่จะเป็นเนื้ออาบเงินนะฮะอาบเงิน ห่วงเชื่อมลงยาแค่จีวรนะฮะ โอ้โห แบบนี้ก็สวยสวยมากนะครับแบบนี้สวยมากนะครับคล้ายๆพ่นทรายเงินพ่นทรายนะครับ ไม่ใช่เนื้อเงินนะ เป็นพ่นทรายนะครับเงินพ่นทราย นี่เลข61นะฮะเลเซอร์นะครับสวยมากเหรียญหนาเห็นไหมเหรียญหนาขนาดแบบนี้ยังมีมิติเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะฮะที่แบบว่าหน้าตาหลวงพ่อชัดมาก ชัดจริงๆนะครับโอ้โหผู้สร้างนี่สุดยอดแล้วนะครับก็ ต้องดูนะฮะต้องดูหลายๆรุ่นหลายๆว่ารุ่นไหนที่แบบเฮ้ยน่าสะสมอันนี้ผมก็มาทำคลิปอันไหนน่าสะสมผมก็บอกน่าสะสมนะ นี่อีกหนึ่งรุ่นนะฮะอีกหนึ่งสี อันนี้จะเป็นทองแดงลมซาตินนะมีคุยพื้นด้วยนะ นี่ลมซาตินนะครับมีคุยพื้นนี่เห็นไหมสวยนะครับ คุยพื้นแบบเฮ้ยสวยเลยนะครับ คุยพื้นแบบสวยๆเลยนะ โบสีเขียว รายการที่86ทองแดงลมซาติน นี่เลข21เห็นไหม เฮ้ยผมได้เลขสวยๆนะครับ พื้นเหรียญเนี่ยคือค่อนข้างจะตึงมากๆนะครับ มาไปต่อ มีทั้งหมด7เหรียญนะฮะมี7เหรียญนี่เนื้อ 2K เนื้อ 2K ขอบทองด้วยนะครับ 2K ขอบทอง สุดๆแล้ว เฮ้ย 2K มีความคมนะครับ นี่สวยมากสวยเลยนะฮะ2กษัตริย์โอ้โหเลข19นะฮะ เลขก็สวยแล้วนะครับ19อย่างนี้เอาไปเลี่ยมสลักน่าจะสวยนะครับ โอ้โห มาไปต่อ บางท่านอาจจะมีแล้วนะครับก็ ลองไปส่องดูอีกรอบก็ได้นะฮะว่าสวยแค่ไหนนะฮะ สวยแค่ไหนอันนี้จะเป็นทองทิพย์ลมซาตินโอ้โหลมซาตินอีกแล้วส่วนตัวผมชอบลมซาตินนะ นี่สวยมากๆมีโรยกากเพชรให้ด้วยนะฮะ นี่โบสีแดงนะครับโอ้สวยเลยนะครับ รุ่นนี้สวยจริงๆนะ สวยจริงๆก็เลข141โอ้โหคมมากๆเห็นไหมรายละเอียดแล้วก็ทำ ลมซาตินให้ดูเป็นโบราณนะ โอเค เหมือนพระยุคปี 2400 กว่านะครับ แบบนี้นะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ยังไงก็รีบหากันนะฮะพระหลวงพ่อพัดยังไม่แพง เก็บก็เก็บเป็นบางรุ่นนะฮะ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ